ที่เรา ช่วงระหว่าง ที่ปฏิบัติธรรม ภาวนาอานาปานสติ ช่วงสติ นะครับ ก็ชี้มาที่สัตว์ ดูลมหายใจเข้าและออกของขันธ์ห้า ซึ่งขันธ์ห้าเป็นอายตนะภายนอกของสัตว์ นะครับสัตว์เป็นอายตนะภายในลึกสุดแรกสุด ตามพระสูตรที่ว่าสัตว์คือผู้ที่ติดแล้วคล้องแล้วในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณหรือเรียกรวมกันว่าขันธ์ห้านะครับ อันนี้คือพระสูตรได้กล่าวเอาไว้นะครับพระสูตรที่ออกจากพระโอษฐ์ของพุทธองค์นะครับ ไม่ใช่ข้าพเจ้าเป็นผู้กล่าวนะครับ ถ้าเราไม่ได้ฟังพระสูตรนี้นะครับเราจะไม่รู้เลยนะครับว่าขันธ์ห้าเนี่ย ไม่ใช่ตัวตนของเรานะครับเราก็ยังคิดว่าไอ้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นรูปเป็นร่าง มีหูตาจมูกลิ้นกายใจเป็นมนุษย์ ที่หน้าตา รูปร่าง ที่ดูแล้ว สบายตาสบายใจ ถ้าพูดง่ายๆก็คือมีความหล่อและมีความสวยนะครับมันจะไม่ใช่ของเราได้อย่างไร ทุกคนเกิดมา พอรู้ความได้ นะครับ ว่า มันจะขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนของเราได้อย่างไร เราหิว เรากินเราก็อิ่มเราในที่นี้ ปุถุชนก็คิดว่าขันธ์ห้าเป็นเรานะครับ แต่พระสูตร หรือมหาพระสูตร ก็คือ keyword ความหมายของคำว่าสัตว์นะครับ ทำให้ สัตว์ มีปัญญา นะครับ ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตน ของสัตว์นะครับ ก็เกี่ยวโยงกับเรื่อง สังโยชน์10ข้อที่1นะครับ สักยทิฏฐิ นะครับ เพราะฉะนั้น keyword ความหมายคำว่าสัตว์ มาติดแล้ว นะครับ คำว่าติดนี่แหละ ที่ทำให้เรา วนเวียน หรือเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในสังสารวัฏเราในที่นี้ก็คือสัตว์เวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏไม่ใช่วิญญาณนะครับ เพราะคำว่าติดแล้วคล้องแล้วสัตว์ติดแล้วคล้องแล้วในขันธ์ห้า <coughs> ทำยังไงตรงข้ามกับติดก็คือต้องแยก ขันธ์ห้า ให้ออก จากสัตว์ นะครับ ความหมายก็ชัดเจนแล้วนะครับ และวิธีที่แยกพุทธองค์ก็ได้บอกไว้ มรรคที่มีอยู่8ข้อ นะครับ ดังนั้น เรามาพิจารณาสอดส่องเฟ้นหาธรรมหรือวิจัย ในช่วงที่เรากำลังปฏิบัติธรรมภาวนาอานาปานสติ ดวงจิตยังไม่ได้ตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจอย่างเดียว หรือยังไม่ได้พัฒนาขึ้น เป็นสัมมาสมาธิ หรือ สมาธิ สัมโพชฌงค์ นะครับโพชฌงค์องค์ ที่6ของโพชฌงค์